ค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ
ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับณเก้าอี้เบื้องหน้าพระสงฆ์ครับผมครับ
มาร่วมทำบุญตักบาตร กับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นะคะตอนนี้ก็
เรียนเชิญได้นะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับจาก
หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะก็มา
ตำบล ต่างๆแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนผู้แทนหัวหน้าส่วนนะครับ
กันแล้วนะคะ สำหรับ
ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ
ช้างก็จะมีน้องขวัญพี่ฟ้าใสนะคะมา
ณเก้าอี้ที่เราได้เตรียมไว้เบื้องหน้าพระสงฆ์นะครับเพื่อจะได้ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ร่วม ทำบุญตักบาตร นะคะทุกๆวันเสาร์เลยนะคะ มาแล้วนะวันนี้ประธาน ในพิธีก็ท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านวสันต์เชียงชนะนะคะ กับ คุณอรุณรัตน์เชียงชนะ แล้วก็รอง ผู้ว่าท่านประภาสศรีจันเวียงนะคะ มา เป็นประธานในพิธีวันนี้นะคะ อันนี้ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูปริยัติกิจธรรมรงค์นะคะ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นะคะ รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะ โอ้ภาพนี่สวยสวย ทุกคน นกขนาดนกยังอยากมาทำบุญเลยนะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ
โอกาสนี้นะครับได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พร้อมกันเลยนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ขอนิมนต์ครับ
ขอเชิญพรท่านประภาส ศรีจันเวียง รองผู้ว่าการสุรินทร์ ท่านวสันต์ ชิงชนะ ท่านรองผู้ว่าการสุรินทร์ ท่านอรุณรัตน์ ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน แล้วก็ท้องถิ่น ท่านขนส่ง หัวหน้าส่วน ท่านปลัด คงเป็นปลัดอีกกี่วันนะ 10 วัน อ๋อ สองท่านใช่ไหม เราจะเป็นรองผู้ว่าแล้ว อนุโมทนาไว้ล่วงหน้า ชยันโตไว้ก่อน หัวหน้าส่วน ญาติโยมทุกท่าน ก็บอกว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็จะมองในเชิงหลักวิทยาศาสตร์ อันหนึ่งก็เรียกว่าความทุกข์ วันนี้พูดเรื่องความทุกข์ เพราะมีคนหลายกำลังทุกข์อยู่บนความเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ สิ่งที่คาดหวังอาจจะไม่สมหวังก็ได้ สมหวังก็ยังผิดหวังอยู่เรื่อย <laughs> เป็นธรรมชาติ มันเหตุและผลมันไม่เหมาะควรก็เป็นไปตามนั้นนะ หรือตุลาจะมีทั้งสมหวังกับผิดหวังด้วยก็ได้ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าความทุกข์ของคนเรานี่มันมีอยู่สี่ประเภทใหญ่ๆ ที่ปรารภความทุกข์ไม่ใช่อะไรหรอก ก็อยากให้เราได้มองเห็นความจริงของชีวิตให้มากขึ้น หลักการง่ายๆ เมื่อใดก็ตามถ้าเราเข้าถึงความจริงได้มากที่สุด ความทุกข์จะน้อยลง แต่ถ้าเราติดในมายา เงาทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นประสบการณ์ของชีวิตเนี่ย เราก็จะทุกข์มากขึ้น เพราะมันห่างไกลจากความจริง วะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รัก พะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวัน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวัน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ไอ้ตุนเร็วลูกมานี่ก่อน ตุนมานี่ก่อนลูก
ภาพไม่สวย โอเค นี่ก็เริ่มตักบาตรแล้วนะคะ โดยประธานฝ่ายสงฆ์พระครูปริยัติเกียรติธำรงนะคะ แล้วก็ประธานท่านประภาสศรีจันเรียง ท่านวสันต์ชิงชนะนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นประธานวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น <coughs> การตักบาตรในวันเสาร์ที่ 6 นะคะ กันยายน 2568 ตักบาตรสองฝั่ง ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะ กิจกรรมผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนก็จะมาร่วมทำบุญตักบาตรทุกๆวันเสาร์นะคะกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตร กับช้างนะคะทุกคน ก็ ตะวันเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะก็ทุกๆวันเสาร์นะคะ เก็บบรรยากาศทั้งสองฝั่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปตักบาตรคลิปแรกนะคะทุกคน ฝั่งนี้ โอเค
ช้าช้า ช้าสวย จ้าจ้าจ้าได้จ้าหนูค้างมันจะจ้าพระอาจารย์รอ เอ๋อ่ะโจอ่ะโจอ่ะอ่ะเดี๋ยวใจเย็นเลยนะใจเย็นนะ อ่ะเอาเลยเอาเลยเลย โอเค โอเค เปียค่ะพระอาจารย์ สละแล้ว เป็นเรื่องสมมุตินะคะ ไม่ใช่หูหนูไม่ฟังนะหูหนูฟัง หูหนูฟัง จบจบจบ
ค่ะโครงการ ผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรพระกับช้างทุกๆวันเสาร์ก็ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็จะเป็นกิจกรรมของชาวสุรินทร์นะคะร่วมกันมาทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านมาร่วมทำบุญตักบาตร ในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 ก็วันนี้ว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในวิดีโอของเรานะคะของทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมเลยนะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
รบกวน
เดี๋ยวใจเย็นออกคุณกมลถ่ายด้วยค่ะ